เรารับกันมาเนี่ย เอ เอช เนี่ยของร้อนๆเนี่ยได้กำไรกันไปแล้วนะ
ใช่ ครับผมก็อย่างที่เรียนไปเมื่อเช้านะฮะว่า
เออ
เอ่อในส่วนของตัว ที่ที่พยายามอธิบายให้นักลงทุนเข้าใจนะว่าเรื่องของการย้ายฐานโรงงานหรือการผลิตเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เป็นอะไรที่อยู่ดีๆจะมาย้ายกันปีนึงอะไรเงี้ยนะอธิบายให้เข้าใจมันมีเรื่องซัพพลายเออร์เรื่องนู่นเรื่องนี้ที่แบบ
ค่ะ ง่าย
มันต้องต้องคุยกันดีๆนะฮะหลายหลายหลายเรื่องนะครับก็สรุปแล้วก็คือในส่วนของ
ๆค่ะ อืม
อ่าการย้ายเนี่ยนะฮะก็ทางอีซูซุ มอเตอร์เขาออกมายืนยันแล้วว่าไม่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 ได้มีเรื่องของการย้ายนะครับก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็ก็คงต้องไปดูว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวในช่วงเช้า
ปล่อยข่าวใช่ไหมโอ้ คนละม้วนเลย
สุดท้ายก็จับไม่รู้ใครนะฮะแต่ว่าก็ก็
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะนะฮะอันนี้ก็กรณีที่แบบที่ เอาไว้เป็นเขาเรียกกรณีศึกษาก็แล้วกันนะสำหรับในกรณีที่หุ้นดีๆนะที่ลงมาแล้วแบบ ข่าวมันดูแล้วมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยแบบเนี้ยเออนักลงทุนก็ต้อง พิจารณาในส่วนของข้อมูลพวกนี้นะครับก็มันก็เป็นจังหวะใครที่รู้ว่าแบบ
ค่ะ
เออมันเป็นเป็นไปได้ยากเนี่ยผมเชื่อว่าตอนเช้าน่าจะค่อนข้างกล้ากล้าซื้อกัน
อืมอืม
อ่านะครับก็ก็โอเคนะก็ถือว่าวันนี้ก็ค่าขนมกันไปแล้วกันอ่านะฮะ
ค่ะ เอ <laughs> ทีนี้มาดูภาพเซตกันบ้างใกล้จะแตะเส้นสีฟ้าแล้วนะพี่กั๊ต
ครับผม ใช่ก็ต้องยอมรับนะว่าโอ้โหช่วงบ่ายนี่ดีกว่าที่ที่มองไว้เยอะมากๆนะฮะเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
อ่าตรงตรงกรอบที่เราที่เราวาดเอาไว้ช่วงเช้าว่ามันจะเป็นไซด์เวย์เนี่ยโอ้โหมันทะลุขึ้นมาแบบชัดเจนนะเนาะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ก็ก็แน่นอนนะฮะก็สิ่งที่เรามองเอาไว้มันก็ก็ดีนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คงมองว่าเออมันมันน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณเส้นสีฟ้านี่แหละ
อืม
นะครับก็ประมาณสักหนึ่งห้าหกศูนย์ตรงตรงโซนนี้
ค่ะ
อ่าหนึ่งห้าหกศูนย์
หนึ่งห้าหก
นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็อาจจะไปลุ้นแถวนี้อีกทีหนึ่ง ประมาณสักหนึ่งห้าแปดศูนย์โซนบนอีกที
ค่ะหนึ่งห้าแปดศูนย์อ่า ได้เลย
อ่านะครับก็ต้องบอกว่าภาพดูภาพกราฟโดยรวมเนี่ยมันดูดีมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วง
ค่ะ อืม
ระดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือเรื่องของวอลลุ่ม วันนี้บวกมายี่สิบสองจุดนะอืมจริงๆเนี่ยถ้าบวกยี่สิบสองจุดด้วยหุ้นใหญ่ๆด้วยนะวันนี้สผวันนี้แบงก์วันนี้โรงไฟฟ้ามากันหมดเลย
ค่ะ โรงไฟฟ้าด้วย
อ่าเพราะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าถ้าบวกยี่สิบกว่าจุดแบบเนี่ยผมคิดว่าวอลลุ่มมันควรที่จะต้องมีสักหลัก หกหมื่นนะ
อ้าวเหรอแต่อันนี้ไม่ถึงใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ผมว่าปิดน่าจะประมาณสักห้าหมื่นได้แหละนะฮะประมาณห้าหมื่นได้นะฮะแต่ว่าก็ก็ดูแล้วยัง
ค่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยกันแล้วกันถ้าถ้าเทียบจากจากดัชนีที่มันขึ้นมานะครับเอาเป็นว่า อ่าถึงแม้ว่าจะมองว่าโอเคแหละสัญญาณกราฟมันดูดีนะฮะแต่ว่าด้วยวอลุ่มที่มันยัง
ค่ะ
ยังไม่ได้กลับมาแบบดีมากอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นก็แนะนำเป็นเรื่องของการเก็งกำไรตามมาก็แล้วกัน
<laughs> เก่งกำไร
อ่าคือเล่นได้เล่นตามน้ำได้ นะครับ
ค่ะ
อืม ก็แนวต้านอย่างที่บอกไปก็คือหนึ่งห้าหกศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าแปดศูนย์
ต่อไป ห้า ห้าแปดศูนย์ค่ะ
ใช่ ส่วน ที เฟก ก็แน่นอนนะช่วงช่วงเช้าก็ต้องมอบตัว
อืมค่ะพี่กัส
นะครับเพราะว่าเราเรามองผิดทางอ่าอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เรามองว่าเออมันไม่น่าจะผ่านในตัวเก้าสามศูนย์อ่าที่มันติดกันบ่อยๆเนี่ยก่อนที่มันจะขึ้นอ่าเนี่ยนะ ทุกรอบมันมาแล้วมันติดมันติดตลอดเห็นไหมฮะ
มันติดนะอืม
อ๋อปรากฏว่า ทะลุโอ้โหแบบ กระจุยกระจายนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยก็ก็ก็คงต้อง
ค่ะ
cut loss นะฝั่ง short ก็คงต้อง cut loss แล้วก็เปลี่ยนเป็นฝั่ง long
เปลี่ยนเป็นฝั่งรองนะ อ่า
ครับ
ได้เลยแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์เหมือนเดิมนะฮะอ่ะโอเคราคาหุ้นยังอ่าราคาทองคำยังเหมือนเดิมก็คือยังอยู่ต่ำกว่าเส้น สิบวันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนอันนี้ยังเราแนะนำยังเป็นอยู่ฝั่ง short อยู่
เป็นช็อตนะ
นะครับยกเว้นทะลุหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์อันนั้นก็เป็นจุด
ค่ะ
cut loss ไปนะครับ
อืมได้เลยเมื่อกี้นี้พี่การดบอกว่าวันนี้มันมีเรื่องของหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้ามันกลับมาบวกประเด็นอะไรที่แบบอัปเดตเพิ่มเติมไหมคะพี่กัด
อืม จริงๆต้องบอกว่าตัวโรงไฟฟ้าไม่ได้มีอะไรอัปเดตอะไรเลย
อืม
นะครับวันนี้ไม่ได้มี
ค่ะ
story อะไรที่แบบนี่เลยเพียงแต่ว่าผมมองว่า ตอนนี้เหมือนว่า คือถ้านักลงทุนมองดีๆช่วงก่อนหน้านี้ในส่วนของกลุ่ม อ่าเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูดีกว่า
ค่ะ
แค่นี้ในส่วนของตัว NASDAQ เนี่ยมันวิ่งมาได้ค่อนข้างดี อันนี้คือผมให้ดูชาร์ตตัว NASDAQ ก็คือเป็นกลุ่มเทค เห็นไหมครับ อ่ะมัน อันนี้คือเป็นกราฟ NASDAQ เนาะ ใช่ไหม ผมไม่น่าจะแชร์ผิดมั้ง <laughs> เดี๋ยวกลัวแชร์ผิดอีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแชร์
เอาโอเคถูกถูกถูก
ค่ะถูกค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะไอตัว ไอกลางตรงเนี่ยมันไม่ค่อยมานะก็ลองดูดิ
ค่ะทำไมเสียงพี่กัดดูแบบขาดขาดไหมคะทุกคน หรือว่าพี่ทางบ้านแบบ ได้ยินชัดเจนไหมพี่กัดลองพูดใหม่ได้ไหมคะ
อ๋อได้ยินไหมฮะ
ค่ะได้ยินได้ยินได้ยินแล้วค่ะ
อ่าโอเค แล้วทีนี้เราจะเห็นว่าตัว NASDAQ เนี่ยมันวิ่งทางเดียวเรา
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผม เปรียบเทียบอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพ คือตอนนี้การลงทุนผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งเลย
ค่ะ
มันมันจะมองมิติเดียวไม่ได้นะเหมือนกับว่าแต่ก่อนเราจะดูดาวโจนส์อย่างเดียวใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้ไม่ได้ นะอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้เป็นฝั่ง
พี่การเอาเอาไมค์เอาไมค์เข้าปากใกล้ๆได้ไหมคะเสียงมันอู้อี้อู้อี้
ผมว่านี้มันเป็นมันเป็นจากโน้ตเลยครับมันไม่ได้มีไมค์วิ่งใช่ไหม
สัญญาณไหมคะ อ๋อโอเคสัญญาณน่าจะ ขาดขาดหายหาย
นะครับคิดว่าดูกราฟเปรียบเทียบกันเพราะว่าผมทำให้ดูแบบง่ายๆแบบนะฮะก็คือ
อืม ค่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น NASDAQ นะฮะมันขึ้นตลอด
อืม ค่ะ
ส่วนฝั่งขวามือเนี่ย
อืม
เป็นดาวโจนส์เห็นไหมมันขึ้นแล้วมันมีย่อ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าดาวโจนส์ขึ้นแต่ NASDAQ ลงเห็นไหมฮะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าตัวนี้ ก่อนหน้านี้เขาไปเล่นเก็งกำไรนะหรือว่าเงินโฟเนี่ยมันไปเข้าในส่วนที่เป็นกลุ่มเทค
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกเทคโนโลยี เอ ไอ อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายนะกลุ่มหน้านี้
อืม
นะครับแต่พอตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ upside พอมันขึ้นไปแรงๆขึ้นไปนานๆ upside มาเล็กน้อย
อืม
ทีนี้คนมันเลยหรือว่านักทุนเนี่ยก็เลยสลับ มากลุ่มที่เป็นดาวโจนส์ซึ่งดาวโจนส์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก
ค่ะ
สินค้าที่เป็นคล้ายๆกับพวก
อืม
อุปโภคบริโภคอะไรที่มันเป็น cycle อ่ามันไม่ใช่
ค่ะ
growth นะครับซึ่งคดีของบ้านเราเนี่ยมันไปอิงแบบกลุ่มนี้เยอะ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นกลุ่มน้ำมันกลุ่มธนาคารก็คือเหมือนกับว่าเป็นธุรกิจแบบเดิมกับธุรกิจแบบใหม่ ฝั่งนี้ก็เป็นกลุ่ม
ค่ะ
tech แล้วกันผมเขียนให้ ฝั่งนี้เป็นแบบธุรกิจแบบ
อือฮึ
ดั้งเดิมแบบเดิมธุรกิจเดิม
ค่ะ
นะอย่างแบงก์ธนาคารอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นพอโฟเนี่ยมันกลับมาในส่วนของธุรกิจเดิมมันก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้นักทุนต่างชาติจะเป็นฝั่งซื้อเยอะ
อืม ค่ะอ๋อต่างชาติมองว่าเป็นต่างชาตินะคะ
มองว่าต่างชาติวันนี้ซื้อเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวฟันโฟที่มีการสวิตช์เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนกลุ่มนะครับ
ค่ะ อืมโอเค อ่ะได้เลยค่ะพี่กัสก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นหุ้นถ้าอัปเดตหุ้นกันเพิ่มเติมก็คือ เอ เอช นี่ของเรานี่ก็ยังตามต่อได้อยู่นะคะ
ใช่ครับก็คือข่าวออกมาเรียบร้อยแล้วผมมองว่าเราน่าจะได้ถือไปแถวสามสิบแปดเลยนะสามแปดสามเก้าไปเดิมเลย
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะว่ามันไม่มีอะไร คือ ข่าวที่ออกมามันมันจบแล้วนะฮะก็ทางบริษัท
ค่ะ
เองสุ่มเขาออกมาเคลียร์ข่าวเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะนั้นผมก็มองไปแถวสามแปดสามเก้านักทุนท่านใดที่เมื่อเช้านี้ไป
อืม
ผ่านหน้ารถสิบล้อรถเก็บเอาไว้อ่ะผมว่าถือต่อได้นะไม่ได้มีอะไรนะข่าวก็ต้องเคลียร์แล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนผู้ที่แนะนำต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคืออมตะเห็นไหมครับ
อืม อมตะ อ่า
อ่าเมื่อเช้านี้ลงมานะครับอย่างที่บอกว่า อ่าลงมาเพราะเรื่องการย้ายฐานการผลิตมันก็เลยลง แต่ผมบอกมันเป็นจังหวะในการซื้อนะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ไอ้ค่ายรถของจีนเนี่ยที่เข้ามา เข้ามาได้สองสามปีเองเขายังไม่ไปไหนหรอก
ค่ะ
อ่าเนี่ยเราไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่ก็คงจะ
อืม
ยังกระตุ้นเรื่องของการลงทุนรถ อี วี อ่าอันนี้ก็ผลตอบแทนก็ถือว่าใช้ได้นะก็คือแนะนำต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ บวกขึ้นมาด้วย
อืมได้เลยค่ะ
นะถือต่อนะนะถือต่อ
ต่อ อืมโอเคเอาล่ะพี่การขอบคุณมากๆเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ ได้ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากพี่กระจังด้วยนะคะ คุณชัยยศ จิวางกูร ผู้ช่วยผู้ในการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.กรุงศรีนะคะ ที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ต้องขออภัยในเรื่องของสัญญาณด้วยนะคะว่า